สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะสามสิบเมษายนนะคะดาวพฤหัสย้ายนะคะจริงๆพี่มิ้นเองก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์เรียกว่าไม่รู้เลยดีกว่านะคะแต่ว่าถามว่าในเซนส์ของเรานะความเชื่อส่วนบุคคลนะว่าแบบมีผลอะไรอย่างเงี้ยไหมเราก็รู้สึกสัมผัสได้นะถึงพลังงานนะคะแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกแหละถ้าพลังงานที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมันแบบว่ามีพลังงานนี้แล้วจะดีนะคะคนเรามีเซนส์ไม่เท่ากันมีความรู้ไม่เท่ากันอย่างคนที่เขาเชี่ยวชาญโหราศาสตร์อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเออเนาะเขาจะต้องเอ่อทำแบบนั้นแบบนี้ในวันนี้อะไรเงี้ยแต่ส่วนพี่มิ้นเนี่ยไม่ได้เข้าไปศึกษานะคะไม่ไม่ได้เข้าไปศึกษาทางด้านโหราศาสตร์โหราศาสตร์แต่เราก็สัมผัสได้เหมือนกันว่าเออมันมีพลังงานที่จะเป็นประโยชน์กับเราดังนั้นนะคะก็นะคะอย่างวันนี้พี่มิ้นก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าอุกเอ่อเขาเรียกอะไรนะเอ่อเอ่อปฏิบัติเยอะหน่อยนะปฏิบัติเยอะหน่อยวันอะไรดีจะลาหูย้ายเข้าย้ายออกหรืออะไรพี่มิ้นปฏิบัติอย่างเดียวเลยนะคะปฏิบัตินะคะเอ่อทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาเลยนะคะแล้วก็นะคะแล้วก็เอ่ออุทิศบุญน้อมถวายนะคะเสด็จปู่เสด็จย่านะคะพี่มิ้นเชื่อว่าบุญเนี่ยเป็นพลังงานที่ฉลาดนะคะบุญสูงสุดอย่างการเจริญภาวนาเนี่ยเป็นพลังงานที่ฉลาดดังนั้นเราเอาพลังงานที่ฉลาดเนี่ยเหมือนกับเสกดวงชะตาเราอะนะคะเสกดวงชะตาเราอะแล้วก็มาเชื่อมโยงนะคะให้ท่านอนุโมทนาอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแหละมันเป็นการทำสิ่งที่ดีที่สุดนะคะไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะคะอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะคะเสกตัวเองให้แบบเออแบบเออได้รับพลังงานที่ดีได้เชื่อมโยงกับพลังงานที่ดีนะเรามองไม่เห็นเราอะไรต่างๆนานาไม่เป็นไรนะคะแต่เราแค่อาศัยเป็นกุศโลบายในการที่เออทำงานที่ดีเออไอ้ทำอ่าสิ่งที่ดีๆนะคะให้กับตัวเองนะคะอากาศมันร้อนเออนะหงุดหงิดอะไรต่างๆนานาเราก็เออพยายามเออเอออากาศมันก็ร้อนนะคะแต่ใจใจที่มันดิ้นรนตัวใจนั้นมันไม่ได้ร้อนนะแต่ว่าที่มันร้อนเพราะว่าใจเราไปมีอุปทานกับร่างกายที่มันร้อนอะไรแบบเนี้ยเราก็เออพยายามพยายามนะพยายามทำให้ใจมันแบบรมๆขึ้นมาวันนี้นะคะวันนี้พฤหัส ดาวพฤหัสย้ายนะคะเอ่อก็ขอพลังเสด็จปู่เสด็จย่านะคะเสด็จปู่เสด็จย่านะคะพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแห่งวังเพชรเกศแก้วพรหมประกายโลกให้พรลูกหลานเนาะนะคะขอให้ วันที่สองนี้มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านเลยนะคะได้จับเงินก้อนได้จับเงินล้านได้จับเงินแสนนะคะใครขอพรพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยนะคะพ่อปู่แม่ย่าที่นี่พี่มิ้นไม่ได้จุดธูปให้เนาะไม่ได้จุดธูปเลขให้แต่พี่มิ้นขอพรว่าพ่อปู่แม่ย่านะคะของพลังงานของที่นี่นะคะแล้วก็ท่านๆอีกทั้งสามสิบหกพระองค์เนี่ยนะคะไปเข้าฝันลูกหลานเลยนะคะเลขอะไรที่มันจะถูกนะคะก็ขอให้เขาซื้อเลขอะไรก็ขอให้มันถูกก็แล้วกันนะคะใครมีดวงชะตาใครน่าสงสารใครกำลังอาภัพใครกำลังเดือดร้อนอยู่ก็ขอให้ถูกนะคะได้ได้เงินได้ทองตรงเนี้ยนะคะไปช่วยเหลือนะคะไปช่วยเหลือขอให้สำเร็จขอพลังพ่อปู่แม่ย่านะคะ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ให้ลูกหลานสำเร็จสำเร็จได้จับเงินล้านนะคะสำเร็จด้วยนะคะมนต์พญานาคสำเร็จด้วยนะคะบารมีพ่อปู่แม่ย่าสำเร็จด้วยนะคะ เจ้าบาดาลนะคะ เจ้าบาดาลบันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลโชคลาภให้กับลูกหลานที่มีเหตุปัจจัยกันมานะคะ ถ้าเกิดมีเหตุปัจจัยกันมาก็ช่วยกันได้ พลังงานของท่านก็ช่วยเราได้นะคะ ท่านไม่ได้ดลบันดาลอะไรไม่ได้หรอก ท่านดลบันดาลได้ แต่เราต้องมีเหตุปัจจัยด้วย ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้ได้ทรัพย์กันนะคะ ได้ทรัพย์ได้จับเงินล้านกันทุกๆท่านนะคะ ลูกหลาน วังเพชรเกตแก้วพรหมประกายโลกที่ติดตามพี่มินนะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วก็มารับพลังพ่อปู่แม่ย่ากันแบบนี้ทุกๆงวดเลยนะคะ